กรณีของบริษัทเบทาโกรจำกัดมหาชนหรือว่า BTG ล่าสุดทางคุณวรพจน์หงส์ภิญโญผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สำนักนักลงทุนสัมพันธ์นะครับก็ได้เปิดเผยถึงผลการงานของบริษัทว่าขณะนี้เนี่ยได้ผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วในช่วงไตรมาส 2 ที่ผ่านมานะครับซึ่งช่วงไตรมาส 2เนี่ยเป็นจุดที่เริ่มกลับมาทำกำไรได้และก็มั่นใจว่าผลการดำเนินงานสำหรับตลอดทั้งครึ่งหลังของปีนี้จะเติบโตได้ดีกว่าช่วงครึ่งปีแรก ทั้งนี้มีปัจจัยสนับสนุนนะครับมาจากความต้องการในการบริโภคที่แข็งแกร่งของตลาดในประเทศและตลาดส่งออกรวมถึงราคาขายเนื้อหมูและไก่ที่เพิ่มสูงขึ้นในขณะที่ต้นทุนการผลิตยังมีทิศทางทรงตัวจากช่วงครึ่งปีแรกนะครับโดยปัจจุบันบริษัทมีคำสั่งซื้อรอส่งมอบหรือว่าตัวออเดอร์เนี่ยครอบคลุมไปจนถึงสิ้นปีนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นะครับอันนี้ก็ถือว่าอันดับแรกคือผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วตั้งแต่ไตรมาส1นะครับแล้วเห็นการฟื้นตัวไตรมาส2นะครับสำหรับภาพรวมในทั้งปีของปีนี้นะครับก็บริษัทก็มีการตั้งเป้าหมายยอดขายจะเติบโตประมาณ 5-10% นะฮะเมื่อเทียบกับปีก่อนที่มียอดขายได้รวมอยู่ที่ 109,000 ล้านบาทนะครับก็ซึ่งเป็นไปตาม demand ของการบริโภคที่เพิ่มขึ้นนะฮะทั้งตลาดทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศโดยเฉพาะในโซนของยุโรปและประเทศญี่ปุ่นนะครับส่วนอัตรากำไรขั้นต้นนะฮะก็จะอยู่ที่ระดับประมาณ 13-15% นะครับจากปีก่อนเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ 10% แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายในแง่ของการขายและบริการต่อยอดขายนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 10-11% นะครับก็วางเป้าหมายในการลงทุนปีนี้นะครับไว้ที่ 4,000 ล้านบาทด้วยกันนะครับ
ทางบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยก็คาดการณ์ผลการดำเนินงานในช่วงครึ่งปีหลังของทางเบทาโกรนะครับว่าจะดีขึ้นจากช่วงครึ่งปีแรกซึ่งก็ถือว่าเป็นไปตามทิศทางตามสัญญาณที่ฝ่ายบริหารส่งออกมา
ครับ
ล่าสุด ทาง KGI ก็มองประเด็นเรื่องราคาหมูนะครับในประเทศที่ทยอยปรับตัวสูงขึ้น รวมถึงตัวของอุปทานก็คือ demand ที่ฟื้นตัวขึ้นมาอยู่ในระดับใกล้เคียงกับปกตินะครับที่ 20-22 ล้านตัวต่อปี ขณะเดียวกันคาดว่ายอดขายในธุรกิจทางการเกษตรก็จะได้รับแรงหนุนนะครับมาจากโรงงานที่จังหวัดฉะเชิงเทราที่มีกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นราว 10% โดยจะเริ่มเปิดดำเนินการในช่วงไตรมาส 3 นี้ อย่างไรก็ดียังคงคำแนะนำถือหุ้น BTG นะครับให้ราคาเป้าหมาย ภายในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2568 เนี่ยไว้ที่ระดับ 21 บาท 50 สตางค์ถ้าเทียบเคียงกับราคาปัจจุบันนะก็ถือเป็นดาวไซด์อยู่ประมาณ 6%
ครับ
นะฮะแต่ก็ต้องดูว่าจะมีการปรับประมาณการอย่างไรในช่วงต่อจากนี้หรือไม่นะฮะก็เดี๋ยวคงต้องให้ทางเบทาโกรนั้น นะฮะดูว่าจะมีการจัด Analyst Meeting
ครับ
เมื่อไหร่ ก็ต้องถือว่าสถานการณ์ดูดีขึ้น
อืม
นะฮะหลังจากปีที่ผ่านมาแล้วก็ช่วงต้นปีเนี่ยนะฮะมันมีประเด็นปัญหาเรื่องของหมูเถื่อน
ใช่ ครับ
นะฮะหมูเถื่อนที่เข้ามาแล้วทำให้ราคาขาย
อืม
ในตลาดบ้านเราเนี่ยมันปรับลดลง
ค่ะ
อย่างมีนัยสำคัญจนไม่ เรียกว่าต้องมันถึงจุดที่ไม่คุ้มทุน
อืมอืมอืม
นะฮะ คือคนเลี้ยง
ครับ
ขายได้ราคาไม่คุ้มกับต้นทุน
อืม
ที่เพาะเลี้ยงมา
อ่าใช่
นะฮะ
ครับ
นี่มันก็เป็นประเด็นปัญหาใหญ่แล้วก็เป็นปัจจัยหลักที่เข้ามากดดันผลประกอบการของทางเบทาโกรด้วยราคาหุ้นก็ปรับลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็ดูตั้งแต่ช่วงประมาณสักปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ราคาหุ้นก็เริ่มมีการไต่ระดับกลับขึ้นมานะครับจากประมาณสัก20 บาทกว่าๆนะฮะขึ้นมาปัจจุบัน 23 บาท 30 สตางค์ อย่างที่กราบเรียนถ้าดูตามการประเมินของ KGI นะครับอาจจะมีดาวไซด์อยู่ เล็กน้อยนะฮะแต่ก็ต้องลุ้นว่าจะมีการปรับเพิ่มประมาณการในช่วงต่อจากนี้หรือไม่
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่อยู่ในช่วงระหว่างการฟื้นตัวนะสำหรับเบทาโกก็ลองติดตามดูนะฮะอีกสักพักพองบไตรมาส 3 ออกมาเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตัวชี้ชัดอีกทีหนึ่งนะฮะในแง่ของการกลับมาครั้งนี้นะครับ